เออเหมือนผมได้ยินข่าวมาเหมือนกันนะฮะว่าโอเคทางราชดำเนินนี่อาจจะยิ่งใหญ่ได้มากกว่าเดิมนะ
แล้วในปีนี้เนี่ยวันนี้จะมีรายการใหญ่จัดอีกหรือเปล่ารายการที่แบบคู่มวยใหญ่ๆประจำไตรมาสอะไรเงี้ย
โอเคมาจะต้องมีการขยับขยายเพิ่มที่จัดมากยิ่งขึ้น
อันนี้ถ้าเกิดขึ้นได้นะยิ่งใหญ่แน่นอนสวัสดีครับพอดแคสต์มวยเด็ดสังเวียนเดือดครับวันนี้อยู่กับผมเช่นเดิมครับบอมโกลเด้นบอยมนุษย์คงประดิษฐ์และคุณใหญ่ลำนารายณ์พรชัยอุดมสมพร
ครับ
นะครับ
สวัสดีครับคุณอนุทิน
เอาอีกแล้วโอ้โหพอเถอะช่วงนี้
<laughs> ครับ
<laughs> เออวันนี้ที่เราอัดมันก็ถือว่าเป็นไตรมาสสุดท้าย
ใช่
ของปีนี้แล้วเนาะ
เดือนสองเดือนเอง
เดือนสองเดือนนะครับ
ครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับรายการมวยเมืองไทยเนี่ยต้องยอมรับว่าคือเอาที่เด่นๆเนี่ยเอาเด่นๆจริงๆนะที่คนน่ะพูดถึงแล้วก็ตามกันไอ้ที่ไม่ใช่มวยห้ายกนะมีแค่สองรายการ
อือฮึ อืม
ก็คือ One Championship
ครับ
แล้วก็ RWS
อืม
นะครับซึ่งถือว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยนะครับที่กำลังจะจบไปเนี่ยสองรายการเนี่ยมีคือเรียกว่าจุดเด่นที่ต่างกัน
อืม
คือทั้งคู่ต่างมีจุดเด่นมันมันก็เหมือนกับสัจธรรมของหลายๆอย่างนะมีทั้งจุดเด่นข้อด้อยแต่ว่าวันนี้เราเราคงไม่พูดถึงข้อที่ควรปรับปรุงของเขานะครับเรามาพูดถึงจุดเด่นหรือว่าอะไรที่มันจะเกิดดีกว่า
เอออนาคตข้างหน้า
นะครับ เอออนาคตข้างหน้าเออเอามาทางด้านของเวทีราชดำเนินก่อน
ครับผม
นะครับปีนี้เนี่ยกำลังจะเข้าสู่ปีที่แปดสิบของสนามมวยเวทีราชดำเนิน
อืมอืม
ในปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่ใช่ในปีที่ผ่านมาสิตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยสิบแปด เนี่ยธีมของราชดำเนินธีมของ RWS ก็คือในทุกวันเสาร์จะต้องมีการแข่งขันแบบมีตำแหน่งแชมป์ของราชดำเนินเป็นเดิมพันทุกสัปดาห์
คือมี title match แทบทุกเสาร์เลยเออ
มีแต่เต้นแมตช์ แต่โอ้โหมันก็อย่างว่ามันมันค่อนข้างยาก
อ่า
เพราะบางทีเนี่ยทั้งมวยเจ็บทั้งมวยป่วยเนี่ยมันก็มันไม่มีใครสามารถคาดการณ์ได้
อืม
มีเจ็บมีป่วยมีถอนก็เยอะก็เลยค่อนข้างที่จะแต่ว่าก็ถือว่าเขาก็จัดมาเรื่อยๆประสบความสำเร็จมา
อืมครับครับ
นะครับแนวโน้มเอาของปีนี้ก่อน
ครับ
นะครับในรายการของวันเกิดสนามมวยเวทีราชดำเนินเนี่ยเขากำหนดมาแล้วก็คือวันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาคมวันนั้นเนี่ยเอาเท่าที่รู้นะ
ครับ
คู่มวยเนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่มีชิงแชมป์แน่นอน
อืม
แต่ว่ากี่คู่เอาถ้าเป็นไฟถ้าผมคาดเดานะเอาที่ผมคาดเดาคู่แรกที่คนอยากจะดู ก็คือในรุ่นหนึ่งร้อยห้าปอนด์
กับ
กระดูกเหล็กมาเจอกับฉลามชนอีกสักครั้งหนึ่ง
โอ้
คู่นี้เคยเจอกันมาแล้วแล้วก็ปรากฏว่ามันแพ้ชนะกันสูสี
ครับ
ตอนนี้กระดูกเหล็กถึงแม้ว่าไฟล่าสุดนี้จะแพ้มาแต่ก็มันเป็นการมันเป็นการขึ้นรุ่นเนาะไม่ได้ต่อยในรุ่นในรุ่นของเขา
ครับ
คู่นี้ก็มีความน่าสนใจ ซึ่งคู่นี้เนี่ยนะครับฉลามชนกระดูกเหล็กเนี่ยเคยเจอกันมาแล้วสองครั้ง
ครับ
ครั้งแรกฉลามชนชนะครั้งที่สองกระดูกเหล็กชนะ วันนี้กระดูกเหล็กมีเข็มขัด
อืม
ฉลามชนเป็นอดีตแชมป์ตอนนั้นรู้สึกว่าจะสละไป
ครับ
การกลับมาอีกครั้งหนึ่งผมว่าโอ้โหน่าจะต้องเจอกันและสนุก คู่ที่สองที่ผมว่าอาจจะอยู่ในรายการวันเกิดของราชดำเนินก็คือคู่ของเพิ่งต่อยกันเลย
อืม
ด่วนเก้าเก้ากับจิ๊กซอว์อันนี้เจอกันมาล่าสุดเนี่ยนะครับด่วนเก้าเก้าชนะ
วันเกิดเสี่ยโบ๊ทนะ
เออวันเกิดเสี่ยโบ๊ท้ด่วนเก้าเก้าวันนั้นเขาต่อยกันพิกัดหนึ่งร้อยสิบปอนด์ซึ่งในวันเกิดของสนามมวยราชดำเนินเนี่ยนะครับ
โอ
การเจอกันของด่วนเก้าเก้ากับจิ๊กซอว์เนี่ย อาจจะเป็น super fight ก็ได้หนึ่งร้อยสิบปอนด์
อืม
หรือถ้าเป็นด่วนเก้าเก้า เพิ่มน้ำหนักไปอีกสี่ปอนด์ไปชิงกับจิ๊กซอว์เลยน่าสนใจหรือเปล่า
อืมก็น่าสนใจนะก็น่าดูนะฮะ
น้ำหนักมากขึ้นน้ำหนักหมัดก็จะมากขึ้น
อ่า
จิ๊กซอว์จะทนได้ไหม
เพราะว่าพูดถึงด่วนเก้าเก้ามันก็จะมันก็จะเริ่มโตขึ้นนะนะอืมเริ่มโตขึ้น
ถูกต้อง เริ่มโตขึ้น
น้ำหนักเติมเต็มเวทขึ้นก็น่าสนอยู่
ครับ คู่ที่สาม อันนี้ถ้าเกิดขึ้นได้นะ
อือฮึอือ
ยิ่งใหญ่แน่นอน
ครับ
เพชรศิลาเจอกับขุนศึกเล็ก
อืม
เพชรศิลานี่เพิ่งน็อกเพชรสมานมาผมถามใหญ่ก่อนวันนั้นคิดว่าเพชรสมานจะแพ้หรือเปล่าเอาแค่คิดว่าแพ้ก่อนหรือเปล่า
ยากนะ ยากยากคือคือคือเรานึกนึกไม่ออกมันจะโดนน็อกอ่ะ
เออ
<laughs> นึกไม่ออกโดน
แล้วนี่กลับกลายโดนน็อกด้วย
<laughs> ใช่นึกไม่ออกนึกไม่ออกจริงนึกไม่ออกจริง
เพราะฉะนั้นเพชรศิลาตอนนี้โอ้โหต้องบอกว่าชื่อเสียงนี่หอมหวานเหลือเกิน
อ่า
ขุนศึกเล็กเนี่ยไฟล่าสุดแม้จะชนะซีอุยแบบก็ค่อนข้างทุลักทุเลแต่ด้วยความเป็นขุนศึกเล็กเขามีความกระหายในการที่จะเป็นแชมป์อยู่แล้ว
อืม
การเจอกับเพชรศิลาเนี่ยโอ้โห เรียกว่าเป็นเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดด้วยนะได้ข่าวว่าเตะบอลกันด้วยถ้าเจอกันเนี่ยเขาบอกแล้วว่าเรื่องของความเป็นเพื่อนเนี่ยเอาไว้นอกเวทีข้างบนเนี่ยสู้กันเต็มที่
อืม อืม ทุกคนอยากได้แชมป์
เออ อันนี้ถ้าเป็นไปได้เจอกันนะครับในวันเกิดเวทีราชดำเนิน
ครับ
นะครับคู่ต่อมาที่ผมอยากเห็นก็คือ การเจอกันของ ฉลามกับแสงมณี
ครับ
คู่นี้เจอกันมาแล้วหนึ่งครั้งตอนนั้นฉลามเนี่ยขึ้นไปหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์
อืม
เพื่อไปชิงแชมป์แต่ก็แพ้ลงมา แต่ถ้าในวันเกิดสนามนะถ้าเป็นไปได้ เอาแสงมณีลงมาหนึ่งร้อยสามสิบ
อืมผัดกันมั่ง
ให้ฉลามแก้มือ
ผัดกันมั่ง
เพราะว่าแสงมณีเขาเคยประกาศแล้วนะบอกว่าหนึ่งร้อยสามสิบเขาทำได้
อ่า
เออคราวนี้มาดูบ้างว่าลงมาในเขตแดนของฉลาม จะเป็นยังไง
เออ จะเป็นยังไงใช่ใช่ใช่
นะ อันนี้แค่สามคู่แล้วนะ
ครับ
อันนี้สามคู่เมนการ์ดคู่ที่สี่คู่เอก ไม่ต้องเป็นคู่ไหนเลย
ครับ
คู่ที่เลื่อนกันมาเนี่ย เพชรมรกตแดเนียล
อืม อื
เพราะว่าอะไรเพราะว่าแดเนียลเขาบอกว่านิ้วเขาอักเสบ
ม อ่ะฮะ
ตอนแรกกำหนดจะต่อยกันสิบเอ็ดตุลานิ้วอักเสบ และถ้าสมมติว่าจะกำหนดชกกันใกล้ๆเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าแดเนียลเนี่ยจะกลับมาฟิตซ้อมทันหรือเปล่าถ้าสมมติเลื่อนไปยี่สิบเจ็ดธันวา สองเดือนเนี่ยผมเชื่อว่ายังไงแดเนียลมาเต็มสูบ
ใช่
ข้อสำคัญเพชรมรกต อย่าดื่มเยอะ
อ่า
<laughs> อย่าดื่มเยอะเอออย่าเพิ่งหิวเบียร์นะครับซ้อมให้เต็มสูบ
หิวเบียร์แล้วครับนี่ ครับ
ยี่สิบเจ็ดธันวานี่ต้องบอกว่า no excuse ไม่มีข้อแม้ไม่มี
อืม
ไม่มีอะไรข้อห้ามไม่มี
มันสุดทางแล้วมันเลื่อนกันไม่ได้แล้วมันสุดทางแล้ว
เออ มันไม่มีเหตุสุดวิสัยอะไรที่มันจะต้องมาอ้างว่าเอ้ยคุณไม่สมบูรณ์ผมไม่สมบูรณ์
อืม
เจอกันเป็นคู่เอกในวันเกิดราชดำเนินเลย
โอ้เหมาะสมมาก
นะประมาณนี้ส่วนในปีหน้าราชดำเนินจะดำเนินแนวทางไปยังไงเนี่ยผมคิดว่าอาจจะดำเนินการไปแบบเหมือนเดิม
ๆอืม
นะครับโดยการยึด การชิงแชมป์ของเวทีเป็นคู่หลักใน อาร์ ดับเบิลยู เอส แต่ก็อาจเป็นไปได้ว่าถ้าสมมติว่ามันไม่มีคู่ที่จะชิงกันที่เหมาะสม
ครับ
อาจจะนำเอานักมวยนอกอันดับ นะครับหรือว่านักมวยที่มีชื่อมาเจอกันในรูปแบบสามยก
อืม
มันก็น่าสนใจ
ครับ
นะครับ
เออเหมือนผมได้ยินข่าวมาเหมือนกันนะฮะว่าโอเคทางราชดำเนินนี่อาจจะยิ่งใหญ่ได้มากกว่าเดิมนะ
ว่า ทำไมครับ
เพราะดูเหมือนว่าเขาอาจจะเริ่มมีพันธมิตร ไม่ใช่พันธมิตรแบบธรรมดาในเมืองไทยนะอาจจะมีพันธมิตรจากต่างประเทศด้วยมามาร่วมกันแจม
ครับ ให้เฮ้ย ครับ
<laughs> ครับนะ
เออ
ซึ่งมีมีมีแนวโน้มไหมนะสมอันนี้อันนี้อันนี้ผมได้ยินจากญี่ปุ่น
แม่ อุตส่าห์ใบ้ไปแล้วนะเมื่อกี้ถ้าใครสังเกตได้นะ
เออ <laughs> ผมอันนี้ผมได้ยินมาจากต่างประเทศนะจากญี่ปุ่นนะว่าเออโอเคมันมันจะทำให้รายการของ
ครับ
อาร์ ดับเบิลยู เอส เนี่ยมีคู่มวยที่มันมันดูแบบเป็น
อืม
international มากยิ่งขึ้น
ครับ
มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น
อืม ก็หวังว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น คือถ้าสมมติว่ามันมีมวยจาก เอาง่ายๆ ถ้ามันเหมือนบ้านเราต่างศึกต่างสายมา
ครับครับ
มีการแลกเปลี่ยนมวยกัน ระหว่างโปรโมชั่นสู่โปรโมชั่นเนี่ย
อืม
ความน่าดูเสน่ห์มันจะมีมากยิ่งขึ้น
ครับ
ซึ่งคิดว่าราชดำเนินปีหน้าเนี่ย มันจะมีแนวทางทิศทางไปในทางที่ดีขึ้น แล้วก็จะมีคู่มวยที่ใหญ่ๆมากขึ้นกว่านี้แน่
ครับ
ในทางของ วันแชมเปี้ยนชิพล่ะ
ว้าว วันแชมเปี้ยนชิพใช่ไหมครับ
ครับ
ถึงตอนนี้นะฮะเอาจริงๆแล้วโอเควันแชมเปี้ยนชิพก็ยังจะดำเนินธุรกิจกับทางสนามมวยเวทีลุมพินี
ครับ
ถึงตอนนี้ก่อนนะฮะแต่รู้สึกว่าจะมีสัญญาอะไรบางอย่างซึ่งอาจจะต้องคุยกันใหม่นะครับ
ครับ อืม
อาจจะต้องมีคุยกันใหม่อาจจะครบกำหนดน่าจะราวๆใกล้สิ้นปีเนี่ยแหละครับ
ครับ
ผมในความในความเท่าที่ผมรับรู้มานะฮะว่า โอเควันลุมพินีเนี่ยมันยังคงจะจัดอยู่ที่วันลุมพินีอยู่นะ
ที่สนามมวยเวทีลุมพินีครับ
ครับแต่รายการอื่นๆซึ่งอาจจะต้องการคนดู
อืม
ซึ่งมันหลากหลายไปมากกว่าคนไทยเงี้ย
ครับ
โอเคมาจะต้องมีการขยับขยาย เพิ่มที่จัดมากยิ่งขึ้น
อืม อย่างเมื่อก่อนก็คือที่จัดอีกที่หนึ่งก็คือเป็น Impact Arena ซึ่งถือว่าโอ้โหรองรับผู้ชมได้เยอะมาก
ใช่ มันเหมาะสมนะแต่สำหรับผมก็โอเค
ครับ
ถ้ามันเป็นแบบ series number รายการใหญ่ๆแบบใหญ่มากๆอย่างเงี้ย
ครับ
โอเคมันเหมาะ แต่ถ้ามันจะหาสังเวียนที่มันแบบเป็นสักกึ่งกลางเงี้ย
อืม
เอ่ออาจจะอยากคือคือทางวันก็อาจจะอยากได้สังเวียนที่เป็นกึ่งกลางสักหน่อย วันเนี่ยมันคือลุมพินีมันมันจัดมันก็เหมาะแหละ เพราะว่าโอเคมันเหมาะสำหรับคนไทยเขาไปดูนะครับ เหมาะสำหรับคนไทยแต่สำหรับอ่าอย่าง ONE Fight Night อย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งมีคู่ต่อสู้ที่มันแบบเป็นต่างชาติในการ์ดอ่ะมันมีคู่ต่อสู้ที่เป็นต่างชาติเยอะ ก็อยากจะได้อยากจะเข้าถึงผู้ชมในสนามที่มันเป็นคนดูที่มันเป็นต่างชาติหน่อย
แล้วในปีนี้เนี่ยวันนี้จะมีรายการใหญ่จัดอีกหรือเปล่ารายการที่แบบคู่มวยใหญ่ๆประจำไตรมาสอะไรเงี้ย
อือฮึอือฮึเออรู้สึกว่าคุณชาตรีเขาเผยมาแล้วนะสิ้นปีแบบหลังจากหนึ่งหนึ่งเจ็ดสามนี่อาจจะมีมีมีอีกมีอีกนัดหนึ่งก็น่าจะเป็นนัดสุดท้ายของไตรมาสเนี่ยอะไรเงี้ย
เหรอ อ๋อ ครับผม อืม อืม
ในขณะที่ตัวเวทีลุมพินีเองอันนี้เท่าที่ผมรับรู้มานะฮะเหมือนว่าทางลุมพินีเองเนี่ยเอาจริงแล้ววันที่ลุมพินีมันจัดมวยเนี่ยมันมีอยู่สองวันนะเฮีย
ครับ คือ
มันก็มีวันศุกร์กับวันเสาร์
ครับ
เอาจริงนะเฮีย
อืม
สถานที่ทำงานเนี่ยออฟฟิศเราเนี่ย
ครับ
มันทำงานอยู่สองวันเนี่ย
เออ
มันไม่เกิดประโยชน์โภคผลอะไรไง
ที่อื่นเขาทำห้าวันหยุดสองวัน
เออ อย่างอย่างล่ามเนินนี่เจ็ดวันนะ
เออเออเต็มแม็กเต็มแม็ก
เต็มแม็กเลยนะ เอออย่างล่ามเนินเนี่ยทำเต็มแม็กเลยโอเคเหมือนผมรู้ๆมาเหมือนกันว่าทางลุมพินีเองตัวตัวสนามมวยนะฮะอยากจะจัดมวยมากยิ่งขึ้นบ่อยยิ่งขึ้น
อืม
ส่วนจะเป็นวันไหนตอนไหนเวลาอะไรถ่ายทอดยังไงเนี่ยเชื่อว่าใกล้ๆสิ้นปีเนี่ยจะเริ่มทยอยออกมา
ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับของเวทีราชดำเนินและก็ลุมพินีนะครับที่จะจัดมวยเพื่อที่จะร่วมส่งเสริมอนุรักษ์นะครับมันก็เหมือนกับนโยบายรัฐบาลเป็นซอฟต์พาวเวอร์
ใช่
นะครับก็มาดูแล้วกันนะครับว่าลุมพินีและราชดำเนินปีหน้าเนี่ยจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะครับ
อือฮึ
วันนี้เวลาของมวยเด็ดสังเวียนเดือดพอดแคสต์ก็หมดลงเรียบร้อยแล้วนะครับสนใจจะให้เราพูดคุยกันเรื่องไหนหรือว่าเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้วันนี้ผมวรุษคมฤทธิ์บอมโกลเด้นบอยและคุณใหญ่ลำละลายขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ